พื่อนๆก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะชาสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
2565 เนาะ
เย่
วันนี้เป็นครั้งแรกของปีเลยนะชามาทักทายเพื่อนๆเนาะ
แล้วก็มาบึงกาฬ
ณชาอยู่ไหนตอนนี้
มาบึงกาฬ บึงกาฬจ้า
ทักทายเพื่อนๆหน่อย ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ไหนกันเนาะไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าปีใหม่เนาะ
ใช่ แล้ว ใช่
ส่วนณชาก็ไม่ได้ไปไหนเลย มาทำงานกับคุณพ่อเนาะ ณชาอยากไปเที่ยวไหม
อยาก ไปจ้า
ถามเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้าง
ใช่
ปีใหม่เราไปเที่ยวไหนกันบ้าง
จ้า
อยู่บ้านหรือว่าออกไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวไหนกันบ้างเนาะ
ใช่
ช่วงนี้เป็นไงโควิดเป็นไง
ระบาดมากเลยค่ะ
ต้องทำไง ต้องอยู่บ้านเนาะ
ไม่รู้เล
อยู่บ้านดีกว่าเนาะอยู่บ้านดูหนัง
ย เสี่ยงมะ
มันเสี่ยงไหมไปข้างนอก
ใช่ โรงเรียนนะชาค่ะมีเพื่อนมีพี่ป.5
ณชา
ติดโควิดต้องหยุด14
โอ้
วันเลย
โอ้เหรอโรงเรียนณชาหนูนะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อปิดโรงเรียนณชาก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเลย
ค่ะ ใช่เลยอะขึ้นป.1
โอ้
พอดี
อืม
ดูฟัน
โอ้ยดูฟัน ฟันเป็นไง ฟันมันไม่โยกเลยเหรอไหนพ่อดูหน่อย
ไม่ต้องบิดเลยนะ
ไปถอนนั่นต้องไปถอนนะ ต้องถอนนะถ้าไม่ถอน
กลัวไม่อยากฉีดยาชา
เจ็บนิดเดียวเหมือนมดกัดจิ๊ดจิ๊ด แล้วก็ไปถอนออกถ้าไม่งั้นมันก็จะ
แบบ
ฟันก็จะเหยินอย่างเงี้ยแหละใช่ไหม
ใช่จ้า
อืม โอเค อ๋ออยู่ไหนบอกเพื่อนหน่อย
อยู่การจ้า
อยู่จังหวัดอะไรบอกเพื่อนหน่อย
จังหวัดบึงกา
อยู่บึงกาฬ
ฬ อยู่บึงกาฬค่ะ
มาเที่ยวบึงกาฬกันนะ
ใช่ค่ะ
อืม ที่รู้จักไหมที่บึงกาฬมีอะไรบ้างณชารู้จักไหม มีที่เที่ยวไหนบ้างบอกเพื่อนๆหน่อย
ไม่รู้จักเลยเหรอมีที่เที่ยวกินหนอ
มี ณชาเคยไปเที่ยวไหนบ้าง ถ้ำนาคาไปไหม
ไม่เคยไป
ยังไม่เคยไปเนาะ หินสามวาฬไปหรือยัง
ไปแล้ว
โอ้ที่มีปลาวาฬสามตัวใช่ไหม
ใช่แต่ตัวลูกไม่ให้เข้าไป
ณชาไปทำอะไร
เพราะมันเล็กเกินไปให้ไปแต่ตัวพ่อกับตัวแม่
อืม <laughs> กลัวไหมตอนนั้นไป ไปกับใครบ้างตอนนั้น
ไปกับแม่ลอยก็แม่อือแล้วก็แม่เอ็มแล้วก็พ่อเป้าแล้วก็ลุงวัด
อืม อืม อืม
หนูหัวร้อนมากเลยนะ
หัวร้านเหมือนใคร ฟันก็เหมือนกันเลยใช่ไหมอืม
มีพอเบี้ยวมากเลย
วันนี้ณชามาสวัสดีปีใหม่เป็นเพื่อนเนาะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องณชาเนาะ
เราต้องมา
ณชาก็จะมีอะไร ทำคลิปดีๆสนุกๆมาให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะ ปีนี้ณชาจะทำคลิปอะไรดี
ไม่รู้เลยค่ะ
ตอนนี้ปีนี้กี่ขวบแล้ว
ส่ง6 ปีค่ะ
6 ขวบแล้วอยู่ชั้นไหนแล้ว
อนุบาล 3/1ค่ะ
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนอนุบาลบ้านแพง
จังหวัด อะไรเอ่ย
จังหวัด ไม่รู้เลยค่ะ จะมีรักยิ้มด้วยนะ
มีแล้วเกียน เขาถามว่าอยู่จังหวัดอะไร จังหวัดนครพนมบ้านตัวเองจำได้ไหมบ้านแม่
จะว่าจะกลม
บ้านแม่อยู่นคร บ้านแม่อยู่นครพนมแต่บ้านพ่ออยู่บึงกาฬ
พ่อไปทำงานที่บึงกาฬ
เด็กอะไร อุ้ย เมื่อคืนนี้เป็นไงนอนบ้านพักพ่อเป็นไง
ไม่เอาไม่อยากทำ
เล่าให้เพื่อนฟังหน่อย เล่าให้เพื่อนฟังหน่อยเนาะเมื่อคืนนี้ณชามานอนบ้านพักพ่อเนาะ คืนปีใหม่เนาะเป็นไงบ้าง เล่าให้เพื่อนฟังหน่อย ลองเล่า
ไม่เอากลัว
มันเป็นยังไง
ไม่เอา
เป็นยังไง
ไม่เอา
เอาลองเล่าเฉยๆพ่ออยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัว
ไม่เอาไม่เล่าแล้ว กลัว กลัวมากเลย
กลัวเหรออ๋อทำไมอ่ะ ตอนในความฝันมันเป็นไงกลัวไหม
กลัว
กลัวไหม ในความฝันอ่ะ
มาก
แล้ว เออ แล้วทำยังไงอ่ะตอนที่ฝันอ่ะ
ไม่ต้องมาพูดเลยกลัวนะ
อ๋อเจออะไรบ้างเอาเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย
ไม่
<laughs> โอเคไม่เล่าก็ไม่เล่า
เฮ้ยกลัว
เอ้ย
มากเลย
หนาวไหมบึงกาฬหนาวไหมตอนนี้
หนาวมากเลยค่ะจนได้อาบน้ำเร็วแล้วค่ะ
บ้านพักก็ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะ
หนาว ใช่เลยค่ะ
ถ้าอาบน้ำเย็นได้ด้วย ไม่หนาวมากเนาะ
ฟังเย็น
<laughs> ไม่ทำอย่างนั้นเลยไม่สวย จะไปถอนไหมเนี่ยตกลงจะไปถอนไหม
ไป
หรือว่าจะปล่อยให้เป็นฟันตัวเองไปเลย <laughs> ถามเพื่อนๆดูดิเพื่อนๆเพื่อนๆอายุกี่ขวบกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ฟัน เป็นไงบ้าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองแล้วสองแล้ว
ฮะมีอะไร
สองแล้วสองแล้วค่ะ
สอคืออะไรอ๋อมีทุกคนมาชมณชาเหรอสวัสดีค่ะ
สองคือคน ใช่ เลยค่ะ
ทักทายกันได้นะคะ
ยำยำยำ
เอยปีก่อนๆมาณชาทำคลิปอะไรบ้างเล่าให้เพื่อนฟังดิ
ใช่ คือทำคลิป
เอาลองโชว์สเต็ปเปิดคลิปหน่อยทำยังไงเวลาถ่ายคลิป
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่NUTCHAPONY CHANNEL นะคะวันนี้ณชาจะมารีวิ
โอ้มีแต่คลิปรีวิวเหรอไม่มีคลิปอย่างอื่นเหรอ
ว
วันนี้ณชาจะ
นี่
มาเล่าเรื่อง สยองขวัญอะไรไม่มีเหรอไม่มีเนาะ
ไม่
ณชาปีที่แล้วณชาก็ปั่นจักรยานเนาะใช่ไหม
สวัสดีปีใหม่ ใช่
ปั่นจักรยานเป็นด้วย
โยมวยจิกโมกลู
ตั้งแต่ทำมาก็
วันก่อนเลือดออก
ทำอะไร
เจ็บฟันเขาก็ยอนนะคะ
ปั่นจักรยานด้วยเหรอ
ใช่ โอ
อืม้ อืมแล้วก็มีเล่นสเก็ตด้วยใช่ไหม
แต่ตอนนี้หายแล้วใช่จ้า
แล้ว
สเก็ตนี้ไม่ล้มนะ ดูเหงือกดิ
ยังไม่ล้มใช่ไหม
ไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้พอ ทำแบบนี้เจ็บมากเลย
อ๋อมันเป็นแผลในปากร้อนใน
มันเป็นร้อนในอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
ไม่มีอะไรเค็มๆเลยไม่ใช่
อืม
แล้ว
ต้องทำความสะอาดปากดีๆกินแล้วต้องแปรงฟันด้วย โอเค
ถ้าก้างปลาติดตรงนี้นี่ดึงออกมา
อันนั้นมันโดนก้างทิ่มแล้วอันนั้น อืม
นี่วัดความยาวส่วนหน้า
อืม
13 หรือ 14
อ้าวโอเคมีอะไรพูดกับเพื่อนๆอีกไหม
โอเคค่ะ คือฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อืมบอกเพื่อนๆหน่อยว่าณชาจะ ทำอะไรบ้างปีนี้ปีนี้ปีอะไร ปี 2565
ปี 2565
อืม
และวันสงกรานต์นะคะณชาจะรีวิว
ณชากำลังจะ รีวิว
ได้สนาม
เล่นสไลด์
ต้องลง
อืมณชาช่วงนี้ก็จะมีต่อใช่ไหม
ใช่
มีเล่นตัวต่อ
ไม่มีใครกดไลค์ให้ฉัน
ตัวต่อ อืมเดี๋ยวฝึกต่อตัวต่อแล้วก็
จุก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 
ฝึก ช่วงนี้ณชากำลังฝึกนับเลข
บอกใครบอกใครบอกใคร
บวกเลขใช่ไหม โรงเรียนไม่ได้ไปละ โอเคอ่ะ
โอเคค่ะ
ฝากเพื่อนๆคนที่จะเข้ามาดูณชาแล้วก็
ใช่ค่ะ
คนที่กำลังดูไลฟ์ณชาอยู่
ใช
เนาะ ขอบคุณมากที่ติดตามน้องณชานะคะ
ใช่ค่ะ
ณชาจะพยายามหาอะไรสนุกๆมาให้มาแบ่งปันเนาะ
โอเควันสงกรานต์อย่าลืมแหละณชาจะรีวิวเล่นสนามด้วยนะคะ
อีกตั้งหลายเดือน
ใช่
นี่มันกำลังหนาวแล้วเนี่ยนึกถึงสงกรานต์แล้วเหรอ
ใช่
โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีปีใหม่นะครับทุกคน
โชคดีปีใหม่ค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ